เพราะการขุดหลุมก็ ลึกประมาณศอกหนึ่งนะครับปลูกกล้วยแบบ ง่ายๆแล้วผสมปุ๋ย ต้นละหลุม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาเข้าสวนอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่เห็นต้น กล้วยหอมนะครับ วันนี้ก็จะมา แยกหน่อขยายพันธุ์ต้นกล้วยหอมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แยกหน่อออกมาแล้วครับ ประมาณ5ต้นนะฮะเดี๋ยวจะลงปลูกนะครับ นะฮะหลุมที่ขุดไว้ มีทั้งหมด3หลุมนะฮะ3หลุม ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงโน้นอีกหลุมหนึ่ง ครับก็ จะมาขยายพันธุ์นะขยายพันธุ์กล้วยหอมกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับมาดูมาให้กำลังใจ นะครับที่ผ่านๆมาต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ร่วมปลูกต้นกล้วยด้วยกันนะครับกล้วยหอมนะครับ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะผสมปุ๋ยคอกนะฮะ ลงในหลุมนะฮะ ผสมปุ๋ย เข้าไป ส่วนหนึ่ง คลุกเคล้า ผม หน่อ แห่ ต้นละหลุม ใส่ปุ๋ยอีกชั้นหนึ่ง ไอ้ แล้วก็เอาดินกลบ เนี่ยฮะใช้มือเลย <laughs> ง่ายๆทั่วไป นะครับ ก็อย่าลืมตัดใบ ด้วยนะ ก็ใส่ปุ๋ยโรยเข้าไปหน่อย นี่ แค่นี้เอง ลองไปปลูกที่บ้านดูนะครับมีสวนมีต้นกล้วยหอม ถ้ามีต้นกล้วยหอมอะไรก็ ลองไปปลูกดูนะ ปลูกแบบง่ายๆ โอเคนะครับ แจมสุดยอด ใช้ได้นะครับ ก็รอผลผลิต <laughs> แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับหลุมที่ปลูก เป็นการปลูกต้นกล้วยหอม นะฮะ กล้วยหอมทองแบบง่ายๆนะครับเป็นการปลูกเอาไว้เพื่อกินเนาะหาประสบการณ์เข้าไป หาประสบการณ์ไว้ฮะ เพื่อ อนาคตเนาะเราอาจจะขยายพันธุ์ให้มากกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้เราปลูกเพื่อเป็นการทดลองเพื่อการขยายพันธุ์ของกล้วยหอมดูนะ นี่นะครับ พันธุ์กล้วยหอมนะครับ มีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาติดตาม ผลงานกันดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับมาดูแล้วก็มาติดตามผลงานดูว่าการปลูกต้นกล้วยหอมนี่ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ยังไงก็ ค่อยมาติดตามกันต่ออีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับมาดูมาให้กำลังใจ นะครับที่ผ่านๆมาต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม